ใช้งานได้หลากหลาย เสียงเงียบ ไม่ง้อน้ำมัน หมดปัญหาเรื่องกลิ่นและเสียง ขอแนะนำปั๊มลม ห้าสิบ ลิตร BRAVO ตัวเครื่องชนิดออยฟรี เสียงเงียบเป็นพิเศษ ดังไม่เกิน หกสิบ เดซิเบล ข้างบ้านไม่ด่าแน่นอน ไม่ง้อน้ำมันเครื่องและน้ำมันหล่อลื่น เป็นแบบขับตรง บำรุงรักษาง่ายประหยัดค่าใช้จ่าย และตัวมอเตอร์ที่ให้มาแบบ dual motor มอเตอร์ละ สอง ปั๊ม กำลังไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ความเร็วรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที ผลิตลมได้ แปดสิบ ลิตรต่อนาที พร้อมที่กรองอากาศ หมดห่วงเรื่องฝุ่นและละอองภายใน และยังมี solenoid ควบคุมแรงดันลมเพื่อไม่ให้เครื่องทำงานหนัก และตัดการทำงานเมื่อลมเกิน ใช้เวลาเติมลมเพียง สอง นาทีครึ่งเท่านั้น วัสดุสุดพรีเมียม ทนต่อแรงดันลมชัวร์หัววาล์วทองเหลืองไม่เป็นสนิมสองหัว และมีเกจวัดแรงดันลมสูงสุด เจ็ด บาร์ หนึ่งคู่ ที่วัดได้ตั้งแต่ค่าบาร์และค่า พี เอส ไอ สามารถหมุนปรับแรงดันลมออกได้เพื่อความเหมาะสมของการใช้งาน มีล้อลากเคลื่อนย้ายสะดวกสบาย ใช้งานได้หลากหลายงานได้แก่ ยิงบล็อกลม เติมลมยางรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ใช้งานกับหัวเป่าลมทำความสะอาด ยิงตะปูลม พ่นทรายขัดสนิมขัดผิวพ่นสีตามชิ้นงาน สนใจสอบถามสินค้าหรือสั่งซื้อ สนใจ inbox